ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ เราได้ไป เคลมตัวกันสะบัดมานะ ก็วันนี้ได้ของแล้ว แต่ว่า ผมได้เปลี่ยน ตัวกันสะบัดไปแล้ว อืม นี่ก็คือเดี๋ยว จะ เปิดให้ดูของ ที่เคลมมานะครับ อันนี้ก็คือ กันสะบัด ที่เคลม จากที่ศูนย์มาก็คือได้ตัวใหม่มาเลย นี่ใหม่ใหม่มาก ใช้งานได้ ไม่ถึงอาทิตย์มั้งก็เปลี่ยนเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Öhlins ตาม ตามกล่องเลยนะ ก็สำหรับ ตัว เอส พัน ตัวนี้ก็จะใช้เป็น เอส ดี ศูนย์หกสี่ นะครับ มันจะใช้ไม่เหมือนกันกับตัว โฉมปี สิบแปด นะ อืม หน้าตาก็ จะเป็นประมาณนี้ ก็คือได้ติดตั้งไปแล้ว ก็กันสะบัด Öhlins นะครับที่เปลี่ยนมาก็ จะปรับได้ ยี่สิบห้าหรือสิบหกนะจะลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า หก ได้ยี่สิบระดับนะครับผม เดี๋ยวเราลองปรับไป ให้มันคลายไม่มีความหนืดนะ เดี๋ยวลอง พักแทนเลี้ยวดู อันนี้ก็คือไม่มี ความหนืดของการสะบัดนะครับ ก็ ค่าของ ที่ Öhlins บอกนะว่าให้ปรับ ไว้ค่ากลางก็คือสิบ ก็คือครึ่งหนึ่งของยี่สิบแต่ว่าผมปรับไว้ประมาณสิบ สิบห้านะ ผมปรับไว้ประมาณสิบห้าเพราะเคยลองปรับสิบหกแล้วมันหนืดเกินไป นี่ก็คือปรับเนี่ย อันนี้คือ ออกแรงเยอะมากเลยนะ นี่ก็คือปรับไว้ที่สิบห้า ถามว่า ทำไมถึงเปลี่ยนกันสะบัดกันสะบัดเดิมไม่ดีหรอ ก็ ไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่ว่า ผมลองใช้ดูแล้ว แล้วเวลาที่ ลองเปิดคันเร่งรถหนักๆอ่ะ พอเวลาเราบิดขึ้นไปใช่ไหม แล้วแฮนด์มันจะสะบัดส่ายอย่างเงี้ย อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย กันสะบัดเดิมติดรถเนี่ย น่าจะเอาไม่อยู่ ตอนแรกก็ เออ หรือว่าเพราะมันซึมซึมมันรั่วหรือเปล่า ก็เลย เคลมพอได้เคลมมันใหม่มาก็ลองเปลี่ยนดูก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่าอาการมันก็น้อยลง แต่ก็คือยังเป็นอยู่เวลาแบบ เปิดคันเร่งแรงๆหนักๆ ก็เลยอ่ะตัดสินใจว่าโอเคงั้นก็เปลี่ยนเลยละกัน เปลี่ยนเป็น Öhlins เลยก็ พอเปลี่ยนเป็น Öhlins ก็ ดีขึ้น อาการก็ไม่มีเลยนะ ที่ลองเปิดหนักๆดูก็ ไม่มีนิ่ง อืม เพราะอย่างกันสะบัดเดิมติดรถเนี่ย มันจะปรับได้สิบระดับ ปรับได้สิบระดับ ผมปรับไว้ประมาณ เจ็ดอะ ก็ยังสะบัดอยู่ แต่พอเวลาเราปรับ เป็นเก้าอะไรเงี้ย หรือเป็นแปดเป็นเก้าเงี้ย มันก็หนืดเกินไป เวลาเลี้ยวมันก็เลี้ยว เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวลำบากอะไรเงี้ย อืม เหมือนแบบปรับน้อยก็น้อยไป ปรับมากก็มากไป ก็เลยไม่ ไม่ค่อยละเอียดเท่า ก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Öhlins ตัวนี้ก็ ตรงรุ่น ของ เอส พัน ก็ราคามันอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ครับ ที่ผมได้มา มันก็จะมีบูทด้วยอะไรด้วยก็ ติดตั้งอะไรเงี้ย อืม ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองเอากันสะบัดติดรถคันเก่าลองใส่ดูนะ ของ Hyperpro แต่ว่า เออ มันใส่ไม่ได้อะ มันติด เพราะมันยาวกว่าด้วยอะไรด้วย ตัวนี้เป็น Öhlins ตัว ตัวสั้น ผมลองไปเทียบกับของรุ่นพี่ผมอะที่ขับ แซด เอ็กซ์ สิบ อะ ก็คือไอของตัว เอส พัน ผมเนี่ย มันสั้นกว่าของ แซด เอ็กซ์ สิบ อีก อืม ก็ ประมาณนี้ครับ เรื่องการสะบัด แต่เปลี่ยนแล้วก็ดีกว่าจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ เพื่อนๆที่ขี่ เอส พัน ว่า เออ เขาเป็นหรือเปล่า แบบว่า เปิดคันเร่งแรงๆแล้ว รถมีอาการสะบัดสะบัด แต่ของผมเป็นนะ อืม ถ้าเกิดคนที่เป็นอาการแบบผม ก็ ลองเปลี่ยนกันสะบัดดู ผมว่าน่าจะหายนะ ส่วนตัวของผมก็ หายเลยขี่ได้ดีขึ้นสนุกขึ้น แต่ก่อนเครียดเลย ขี่ตามเพื่อนไม่ทัน พอขี่เปิดคันเร่งปุ๊บรถสะบัดก็ขี่ต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องผ่อนคันเร่ง แต่นี้ก็โอเค บิดตามได้อะไรไม่มีปัญหา ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ดึกเลย ตอนนี้ก็ยุงเยอะมาก โอเค ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผม ใครที่เจออาการแบบผมก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ มาถ่ายมืดมาก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ